ค่ำคืนนั้นที่แอนฟิลด์ท่ามกลางเสียงเพลง ULL Never Walk Alone ที่ค่อยๆถูกกลืนหายไปกับเสียงโห่เบาๆแต่เจ็บลึก เสียงที่ไม่ได้ดังที่สุดในสนามแต่กลับกรีดลึกเข้าไปในหัวใจของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์มากกว่าครั้งไหนในชีวิตเด็กชายจากเวสต์ดาร์บี้ผู้เติบโตห่างจากแอนฟิลด์ไม่ถึง 15 นาที เด็กที่เคยสวมเสื้อเจอราร์ดเดินเตะบอลในตรอกแคบๆของลิเวอร์พูลผู้ที่เคยถูกยกให้เป็นภาพแทนของคำว่าภักดี ของความฝันและของคำว่าลิเวอร์พูลที่แท้จริงวันนี้กลับกลายเป็นเป้าของความผิดหวัง เสียงโห่ที่ดังมาจากเดอะ ค็อปไม่ใช่เสียงของศัตรูแต่เป็นเสียงของครอบครัว และนั่นคือสิ่งที่เจ็บที่สุดเทรนต์ไม่เคยเปลี่ยนทีม เขาไม่เคยงอแงเรื่องสัญญาไม่เคยพูดว่าอยากย้ายออกไปไหนแต่ความเงียบของเขาเมื่อถูกถามเรื่องอนาคตกลับกลายเป็นช่องว่างที่ข่าวลือแทรกตัวเข้ามา ข่าวที่ว่าเขาอาจเลือกจะเดินออกจากทีมแบบฟรีๆ เมื่อหมดสัญญาและปลายทางคือเรอัล มาดริด ทีมที่แฟนหงส์ยังคงมีแผลเป็นในใจหลังจากค่ำคืนที่ปารีสและความพ่ายแพ้ที่เคียฟ บางคนอาจมองว่านี่คือการตัดสินใจเพื่ออนาคต เพื่อยกระดับตัวเองไปอีกขั้นจากแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในอังกฤษไปเป็นตำนานในระดับโลก แต่กับแฟนบอลบางคนมันคือการเดินออกไป โดยไม่มีแม้แต่คำลาและที่แย่กว่านั้น คือไม่มีแม้แต่ค่าตอบแทนกลับมาให้สโมสรที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมา เสียงโห่จึงไม่ใช่แค่ความโกรธแต่มันคือความเสียใจ เป็นการบอกว่าฉันเชื่อใจเธอ แต่เธอไม่เลือกจะเชื่อใจฉันกลับโพสต์ในโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยถ้อยคำที่สะท้อนความรู้สึกเจ็บปวด รักมากก็เจ็บมาก หรือยุคของนักเตะอย่างเจอราร์ดมันจบไปแล้ว บางคนถึงขั้นประชดว่า ULL never walk alone unless you win everything and walk away for free แต่สิ่งที่สะเทือนใจที่สุดอาจไม่ใช่คำพูดพวกนั้น แต่อาจเป็นป้ายผ้าสีแดงที่เขียนว่า He who betrays will always walk alone คำพิพากษาจากผู้ที่เคยรักสุดหัวใจเทรนต์ในมุมหนึ่งอาจไม่เข้าใจว่าเขาทำผิดอะไร เขาไม่ได้ย้ายไปแมนยูไนเต็ด ไม่ได้ข้ามถนนไปเอฟเวอร์ตัน ไม่เคยให้สัมภาษณ์ว่าจะย้ายหนีแต่ความรู้สึกของแฟนบอลไม่ใช่เรื่องของเหตุผล มันคือเรื่องของหัวใจและหัวใจของแฟนบอลจำนวนไม่น้อย มองว่าการจากไปแบบไม่มีค่าตอบแทนคือการไถ่รถความภักดีคือการเดินออกจากบ้าน โดยไม่หันกลับมามอง เหมือนคนที่เอาความรักไปแลกกับความฝัน โดยไม่สนว่าใครต้องเจ็บ เทรนต์อาจฝันอยากท้าทายตัวเองในลีกใหม่ เมืองใหม่ ภาษาใหม่ และความกดดันใหม่ เขาอาจอยากยกระดับจากเด็กท้องถิ่นให้กลายเป็นแบ็คขวาที่โลกจดจำ แต่สิ่งที่เขาอาจไม่รู้คือในการไล่ล่าความฝันครั้งนี้ เขาได้เหยียบลงไปบนหัวใจของผู้คนที่มองว่าเขาคือตัวแทนของความฝันนั้นแล้ว ไปเรียบร้อย เพราะสุดท้ายความภักดีไม่เคยถูกวัดจากความรู้สึกของผู้ให้ แต่มันถูกตัดสินด้วยสายตาของผู้รับเสมอแฟนบอลไม่ได้ถามว่าเขารู้สึกยังไง แต่พวกเขาตัดสินจากสิ่งที่เขาทำหรือไม่ทำ วันนี้เทรนต์ยังไม่ได้ย้ายเขายังอยู่ในทีมยังลงเล่น ยังเปิดบอลแม่นๆอย่างที่เคยทำแต่บรรยากาศมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รอยยิ้มของเขาเมื่อได้ยินเสียง ULL Never Walk Alone ไม่ได้เปล่งประกายเหมือนก่อนอีกแล้ว และนั่นคือราคาที่เขาต้องจ่าย ราคาของความฝันที่แลกมาด้วยหัวใจบางดวงที่แตกสลาย แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องย้อนถามตัวเองด้วยว่า เด็กคนนี้ควรถูกโห่ใส่จริงหรือ เขาทุ่มเททุกหยาดเหงื่อเขาเป็นส่วนหนึ่งของทุกแชมป์ในยุคเจอร์เกน คล็อปเขาคือคนที่เคยบอกว่า ผมอยากแขวนสตั๊ดที่นี่ เขาคือเด็กชายที่เคยฝัน และทำฝันนั้นให้กลายเป็นจริงเขาอาจแค่รู้สึกว่า เขาทำมาเต็มที่แล้ว และตอนนี้เขาขอแค่ก้าวออกไปเพื่อรู้จักตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่ง ไม่ใช่เพื่อทรยศ ไม่ใช่เพื่อเงิน ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อชีวิตที่ยังเหลืออยู่บนเส้นทางลูกหนังแม้กระนั้นเสียงโห่ก็ยังอยู่ตรงนั้น มันคือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าแม้คุณจะภักดีมาแค่ไหน แต่เมื่อถึงวันที่คุณไม่ทำตามที่คนอื่นคาดหวัง คุณก็อาจกลายเป็นคนทรยศในสายตาบางคน และนั่นคือด้านมืดของคำว่าภักดี มันสวยงามจนวันหนึ่งคุณก้าวออกจากกรอบของมัน และมันจะทำลายคุณในพริบตา เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ อาจยังคงเล่นให้ลิเวอร์พูลในวันนี้อาจยังมีแฟนบอลที่รักเขา และยังมีเพื่อนร่วมทีมที่เคารพเขาแต่เขาคงไม่มีวันได้ยินเพลง ULL Never Walk Alone ด้วยความรู้สึกเดิมอีกต่อไปและบางที เขาอาจกำลังเริ่มเข้าใจว่าความฝันที่สวยงามที่สุด บางครั้งก็ต้องแลกมาด้วยการเดินอย่างเดียวดายที่สุด
Kostas Tsimikas. Number 66, Trent Alexander-Arnold. Number 78 is Joel Butler.